สวัสดีครับ ชาว The Icon Group ทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีข่าวสำคัญจะมาแจ้งพวกคุณได้ทราบกัน เนื่องจากเราเพิ่งเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของบริษัทเราไปนั่นก็คือ Boom D-NAx Forever Young Forever Well ครับ และเราประกาศรับผู้ก่อตั้งร่วมหรือว่า Founder ซึ่งหมดเขตไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาครับ ทางที่ประชุมนะครับและ Big Boss ได้ทำการประชุมกันเนื่องจากว่ามีความต้องการที่จะเป็น Founder ร่วมกับเราเยอะเกินสิ่งที่เราคาดหมายเอาไว้ และเราก็ได้ข้อสรุปมาแล้วว่า เราจะขยายเวลาให้กับพวกคุณครับสำหรับคนที่อยากจะเป็น Founder หรือว่าผู้ก่อตั้งร่วมสำหรับผลิตภัณฑ์ Boom D-NAx Forever Young Forever Wealth นะครับผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับเพิ่มเติมในส่วนนี้นั่นก็คือกำไรอีกชิ้นละ สิบ บาทครับ ตั้งแต่ชิ้นแรกที่ Boom D-NAx ได้ถูกจัดจำหน่ายออกไป และที่สำคัญครับได้ในทุกๆปีและได้ตลอดไปด้วย หมดเขตวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ตัดสินใจ ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะต้องรีบตัดสินใจแล้วครับ